อีฟ พุทธิดาอัปเดตอาการต้อย เศรษฐา หลังให้คีโมหลายรอบ เมื่อวันนี้ครับอีฟ พุทธิดา ศิริฉายาได้ให้สัมภาษณ์หลังมาร่วมงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์หนึ่งพร้อมกับอัปเดตอาการของพ่อต้อย เศรษฐา ศิริฉายา นักแสดงอาวุโส หลังป่วยเป็นมะเร็งปอดระยะที่สี่มานานร่วมสองปีแล้ว ผู้สื่อข่าวนะครับได้ถามถึงอาการของคุณพ่อ อีฟบอกว่าอาการของคุณพ่อตอนนี้ก็ดีขึ้นมากนะคะดีขึ้นตามลำดับ น้องมีบุญก็จะสองขวบแล้วคุณตาก็ป่วยเกือบจะสองปีพอดี คุณพ่อก็ยังไปในทิศทางที่ดี ดูอาการดีขึ้นเรื่อยๆ ใครที่เจอก็จะพูดว่าไม่น่าเชื่อเลยนะว่าคุณพ่อจะไม่สบาย ก็ต้องขอบคุณทุกท่านจริงๆที่ให้ความรักแล้วก็เป็นห่วงคุณพ่อ แล้วครอบครัวของเราด้วยไปที่ไหนก็จะมีแต่คนถามว่าเป็นยังไงดีขึ้นไหม คือใช้วิธีอะไรบ้าง มีเทคนิคให้กันอยู่เรื่อยๆ ที่สำคัญให้กำลังใจครอบครัวด้วย ทั้งอีฟแล้วก็คุณแม่ ต้องขอบคุณทุกคนมากๆ แสดงว่าน้องมีบุญคือยาที่ดีเลย เป็นยาวิเศษเลยค่ะเพราะว่าปกติคนป่วยก็จะป่วย แต่เวลาอยู่กับหลานเขาจะไม่มีความป่วยเลยเขาอุ้มเด็กสิบสี่กิโลแบบเหมือนตัวเองไม่ป่วยพออีฟเป็นแม่อุ้มลูกเองยังเจ็บสะบักเลย ไม่รู้พ่ออุ้มได้ยังไง อุ้มเดินไปเดินมาทำนู่นทำนี่อุ้มขึ้นลงบันไดก็อุ้มนะคะ คือเราก็พูดกับเขาเสมอว่าพ่อไม่มีอะไรแล้วนะรุ่นนี้อะไรเขาเลิกผลิตแล้วนะ มีบุญเขายังซ่อมตัวเองได้ อยากให้เขาทำอะไรก็ต้องระมัดระวังตัวมากๆถึงจะทำด้วยพลังใจก็ไม่อยากให้ไปเบียดเบียนพลังกายมากเกินไป น้ำหนักที่ลดลงไปเยอะต้องขุนให้กลับมาเหมือนเดิมไหม จริงๆก็ขึ้นแล้วนะคะช่วงแรกๆก็หายไปประมาณสิบสองกิโล ตอนนี้ดีขึ้นมาครึ่งหนึ่งแล้ว ซึ่งโดยโรคนี้และการรักษาถ้าใครมีญาติหรือคนในบ้านที่ป่วยเป็นโรคนี้ ก็จะเข้าใจว่าหลังการรักษาโดยการคีโมผู้ป่วยก็จะกินไม่ค่อยได้ ซึ่งคุณพ่อและหลายคนก็จะเอาใจใส่ในการทาน ทำให้ข้อจำกัดในการทานอาหารน้อยลง แต่ทางบ้านก็พยายามคัดสรร แล้วก็เลือกสิ่งที่ดีให้คุณพ่อทานได้ให้เขาทานได้ แล้วก็ไม่ได้ตีวงหรือข้อจำกัดมากเกินไป จนเขารู้สึกว่าเขาเป็นทุกข์เพราะว่าสิ่งสำคัญมากที่สุดกับการต่อสู้โรคนี้ก็คือความสุข ความมีเป้าหมายที่อยากจะมีชีวิตต่อ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทำให้ผู้ป่วยอยากต่อสู้กับมัน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องให้กำลังใจกันไม่บีบรัดตัวเขามากจนเกินไป ตอนนี้ให้ยาถึงขั้นไหนแล้ว คุณหมอก็แจ้งว่าเหลืออีกสองครั้งเราก็ต้องรอดูก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง ถ้าหยุดยาแล้วทุกอย่างก็ต้องดูไปตามอาการ พอมีปัจจัยความเสี่ยงอื่นๆเพิ่มขึ้นเช่นโควิดเราก็ต้องระวังกันมากขึ้น คุณหมอก็จะให้ความเอาใจใส่ในเรื่องของการดูแลในชีวิตประจำวัน เพราะชีวิตประจำวันส่งผลเยอะ ทีมแพทย์ที่รักษาว่ายังไงบ้าง ทีมแพทย์ก็แฮปปี้ค่ะตอนแรกคุณหมอก็ค่อนข้างเครียดเพราะอย่างที่ทราบคือคุณพ่อเป็นระยะที่สี่แล้วและด้วยอายุของเขาเองมันค่อนข้างต้องลุ้นแต่จากผลการรักษาที่ผ่านมาคุณหมอเก่งมากๆเราทำงานกันเป็นทีม ผู้ป่วยให้ความร่วมมือกับคุณหมอและคนที่บ้าน คือเขามีความสุขกับสิ่งดีๆที่เรามอบให้ ตอนนี้ให้ยาคีโมมากี่ครั้ง ก็ให้ทุกเดือนค่ะ ไม่ได้แพ้ อาการข้างเคียงน้อย แต่ไม่ใช่ไม่มี อาการกินข้าวได้น้อยก็คือปกติ เป็นเรื่องปกติ ตัวเหลืองนิดหน่อยหลังการให้ยาสิบวัน คุณพ่อคิดถึงวงการไหม คิดถึงนะ เขาคิดถึงเพื่อนฝูง คิดถึงการทำงาน คือยังไม่ได้หยุดการทำงาน การกำลังจะกลับมาทำงานใหม่ คุณหมอไม่ได้ห้าม อยู่ที่คนไข้ว่าเขาไหวแค่ไหน ก็ต้องประเมินตัวเองว่าตัวเองไหวแค่ไหน ท่านกลับมาทำงานได้ไม่หักโหม ก็ทำละครทำเบื้องหลังเป็นผู้จัดไป ส่วนถ้าทำรายการใหม่ก็จะเห็นเป็นแนวครอบครัว ส่วนเรื่องร้องเพลงนั้นเขาก็แพลนแล้วว่าถ้าไม่มีโควิด มีวัคซีนแล้ว เขาแผนที่จะจัดคอนเสิร์ต อย่างร้านอาหารเราคุณพ่อก็ไปเฝ้าร้านอาหาร คอยต้อนรับแขก ก็มีคนมาขอให้คุณพ่อร้องเพลงให้ฟัง พ่อก็บอกว่าขอให้หายก่อนครับ จัดคอนเสิร์ตแน่นอน คุณพ่อเขาอยากทำงาน เพราะถ้าอุ้มหลานได้ก็น่าจะทำงานได้เนาะ แล้วตัวเราว่ายังไงบ้าง ก็ไม่ได้ห้ามนะ แต่สิ่งที่กังวลก็คือปัจจัยอื่นๆ ที่เราควบคุมมันไม่ได้ เพราะคนที่เป็นโรคนี้และให้คีโมก็จะเผชิญกับภูมิคุ้มกันต่ำ แทบจะไม่มีภูมิคุ้มกันเลย เขาก็จะมีความเสี่ยงมากกว่าคนปกติ เราก็จะกังวลเรื่องนี้มากกว่า แต่โดยรวมดี เพราะย่ออุ้มหลานจากพื้นอุ้มขึ้นมาได้ แค่นี้เราก็รู้สึกดี อีฟ พุทธิดา ศิริฉายากล่าวเปิดใจและทิ้งท้ายครับ เป็นบทสัมภาษณ์อัปเดตล่าสุดครับของอีฟ พุทธิดา ศิริฉายา ลูกสาวของต้อย เศรษฐา ศิริฉายาครับนักแสดงอาวุโสที่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเอาไว้ครับ อีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ